ทีนี้ในฐานะที่เป็น นักธุรกิจ Perfect Life ระดับ Diamond Star และเป็นกรรมการที่ปรึกษาบริษัท Perfect Life มาสามสมัยแล้ว ทำธุรกิจนี้มาเข้าย่างเข้าปีที่ห้าเนี่ยก็อยากจะพูดถึง ความสุดยอดของสมุนไพรทั้ง สิบแปด ตัวที่อยู่ ในกาแฟ Coffee Time สักหน่อยนะครับ จุดเด่นของ Coffee Time by Perfect Life นะ อ่าข้างหลังก็มีรูปให้ดูอยู่ ก็คือ หนึ่ง ไม่มีน้ำตาลทราย สอง ไม่มีครีมเทียม สาม กาแฟอาราบิก้า สกัดคาเฟอีน นะครับมีคาเฟอีนต่อซองนั้น ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ในกล่องนี้ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท บรรจุ สิบห้า ซอง ซองหนึ่งมี ยี่สิบ กรัม นะครับเหมาะ รสชาติกำลังดีเลยนะเอาละทีนี้เนี่ย สมุนไพรที่เขานำมาปรุงรสในกาแฟนี้นะครับในส่วนที่มันเป็น ในส่วนที่มันเป็นสมุนไพร นะในส่วนที่มันเป็นสมุนไพรก็จะมี หนึ่ง กาแฟสกัดอาราบิก้านะ โกจิเบอรี่แป๊ะก๊วยวิกลาสส้มแขกกระบองเพชรถั่วถั่วเหลืองถั่วขาวแล้วก็ตังกุย เห็ดหลินจือโกจิเบอรี่นี่นี่คือกลุ่มสมุนไพรนะครับ กลุ่มที่เป็นสารอาหารเป็นแร่ธาตุเป็นวิตามินก็จะมีแคลเซียมแมกนีเซียมวิตามิน บี สิบสอง โครเมียมที่โคแอลกลูตาไทโอนแอลคานิทีนอินนูรินแล้วก็ซูคราโลส รวมแล้วก็เป็น สิบแปด ตัวนะครับ สิบแปด ตัวมีอย.มีฮาลาล อ่าแล้วก็กระบวนการผลิตก็เป็น จี เอ็ม พี ครบถ้วน นะครับไว้วางใจได้ อย่างเห็ดหลินจือเอาตัวอย่างหน่อยอย่างเห็ดหลินจือเนี่ยเป็นยาอายุวัฒนะเป็นสมุนไพรชั้นเอกของโลกที่ทั่วโลกให้ให้การยอมรับวงการแพทย์ทั่วโลกก็ยกย่องให้เป็น medical mushroom เห็ดที่เราใช้ก็เป็นสายพันธุ์ Ganoder Ganoderma lucidum เป็นเห็ดหลินจือแดง นะครับ แล้วก็ ในเห็ดหลินจือเนี่ยมีสารสกัดหลายอย่างที่ช่วย ในเรื่องของภูมิคุ้มกันช่วยเรื่องของการไหลเวียนโลหิตช่วยเรื่องของการบำรุงร่างกายให้แข็งแรง โกจิเบอรี่นะส่วนโกจิเบอรี่เนี่ย ก็เป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่มีจุดเด่น นะในเรื่องของการลดน้ำหนัก ในเรื่องของวิตามินซีสูงกว่านะครับสูงกว่า มีวิตามินซีเข้มข้นกว่าส้มเข้มข้น มีวิตามินซีเข้มข้นกว่า ผลไม้หลายๆชนิดนะ แล้วในโกจิเบอรี่นั้นก็ยัง มีสาร ซีเอแซนทีนที่ช่วยบำรุงสายตา แล้วก็กระตุ้นพลังเซ็กได้ด้วย นะครับ แล้วก็ยังมีสารสกัดจากแปะก๊วยที่เป็น ที่เป็นสารสกัดจากแปะก๊วยเนี่ยช่วย บำรุงสมองแล้วก็ช่วยเพิ่มความจำช่วยไหลเวียนโลหิตได้ดีนะเป็นยากระตุ้นพลังเซ็กเป็นยาอายุวัฒนะ แล้วก็ส้มแขก ส้มแขกนี่ช่วยให้ระบบระบายระบายท้องนะครับ ระบบขับถ่ายเราดีขึ้น กระบองเพชรก็เหมือนกันก็ไปเพิ่มกากใยอาหาร ช่วยดูดซับสารอาหารในลำไส้ แล้วก็ขับออกป้องกันโรคริดสีดวงทวารถั่วเหลืองปรับสมดุลของฮอร์โมนนะฮะแล้วก็มีถั่วขาวที่ไปยับยั้ง ยับยั้งเอนไซม์อะไมเลสป้องกันไม่ให้แป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาล แล้วก็มีตังกุยที่บำรุงระบบเลือด นะมีแคลเซียมแมกนีเซียมอ่ามีแคลเซียมแคลเซียมก็บำรุงกระดูกแมกนีเซียมก็สร้างภูมิคุ้มกัน วิตามิน บี สอง ช่วยในเรื่องการทรงตัว โครเมียมพิโคลิเนตก็ช่วยย่อยแป้งย่อยน้ำตาลนะช่วยดูดซึมโปรตีน แล้วก็ มีอะไรอีกอินูลิน อินูลินนี่ก็เป็นพรีไบโอติกเป็นอาหารของจุลินทรีย์ลำไส้ การกินอินูลินเข้าไป ช่วยให้ลำไส้ของเรามีจุลินทรีย์กลุ่มโปรไบโอติกเยอะ จุลินทรีย์กลุ่มนี้จะช่วยกำจัดสารพิษ แล้วก็ทำให้ขับถ่ายสะดวกป้องกันมะเร็งในลำไส้ แล้วก็ยังมีอะไรอีกฮะมีแอลกลูตาไทโอนที่ช่วยให้ผิวใสผิวเนียน ช่วยให้ตับขับพิษ แล้วก็แอลคานิทีนตัวนี้ช่วย burn ไขมัน นะช่วย burn ไขมันสะสมในร่างกาย นะแล้วก็มีอะไร อ่าซูคราโลสซูคราโลสเนี่ยเป็นสารแทนความหวานที่วงการแพทย์ให้ใช้ สำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะมันช่วยลดน้ำตาล มันเป็นสารแทนความที่หวานกว่าน้ำตาลทรายถึงหกร้อยเท่า นะครับนี่คือภาพรวมของสมุนไพรทั้งหมดที่อยู่ในกาแฟ Coffee Time ตัวนี้ นะก็ยืนยันนะครับว่าสุขภาพของตัวเองจากโรคประจำตัวที่คุกคามอย่างรุนแรงมานานเนี่ยตอนนี้ ก็ดีขึ้นเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ท่านควรจะพิจารณาข้อมูลให้รอบคอบและลองดื่มกาแฟ Coffee Time ดู นะ ดื่มประมาณสักกล่องหนึ่งก็รู้เรื่องแล้ว ส่วนจะให้ร่างกายแข็งแรงอะไรมีอะไรหลังจากผ่านกล่องนั้นไปแล้วเนี่ยท่านก็พิจารณาด้วยตัวท่านเอง ว่าจะให้ Coffee Time เป็นเครื่องดื่มเป็นกาแฟ เพื่อสุขภาพสำหรับตัวท่านและครอบครัวของท่านหรือเปล่านะครับ ก่อนจากกันก็ มาจิบกาแฟ Coffee Time ด้วยกันก่อน หอมหวานอร่อยกลมกล่อมสุดยอดครับ อีกคำอีกคำก่อนจากกัน อืม แม่ รสชาติเหนือคำบรรยาย นะ สุดยอดจริงๆ ไปละสวัสดีครับ